ได้เวลา Nation News Alert ไปเกาะติดการอภิปรายในช่วงบ่ายที่ฝ่ายค้านยังคงสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นมาอภิปรายในหลากหลายประเด็นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างไปติดตามกับคุณภัคนันท์ มุมานผู้สื่อข่าว Nation TV
ครับพลเอกประยุทธ์เดินทางออกจากสภาเพื่อที่จะไปปฏิบัติภารกิจที่ทำเนียบรัฐบาลต่อนะครับหลังจากที่ครึ่งวันเช้านั้นได้มีการทำท่าสบายใจไร้กังวลนะครับพร้อมกล่าวติดตลกนะครับว่าอย่าให้เป็นพระรามแผงศรบ่อยนัก หลังจากที่มีการพูดเรื่องนี้ในที่ประชุมครับ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากังมือทำท่าสบายใจนะครับหลังสื่อมวลชนถามถึงบรรยากาศการอภิปรายในช่วงเช้าโดยบอกก็ไม่มีอะไรครับก็รับฟังความคิดเห็นตามมาตรา 152 อันไหนที่ไม่ใช่ก็ชี้แจงไปพร้อมยืนยันนะครับว่ารัฐบาลทำทุกมิติที่กล่าวมาทั้งหมดดังนั้นถ้าทุกคนช่วยกันคิดช่วยกันทำตนก็พร้อมที่จะแก้ไขแต่อย่ามาบอกว่าไม่ได้แก้อะไรเลยอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับ เมื่อถามว่าคำที่ฝ่ายค้านนั้นนำมาใช้ในการอภิปรายรุนแรงไปหรือไม่พลเอกประยุทธ์บอกขอให้ถามสังคมและประชาชนดูนะครับว่าอย่างไรมันใช่เวลาหรือเปล่าตนไม่รู้เหมือนกันส่วนกรณีที่ได้ชี้แจงในที่ประชุมนั้นว่าเป็นพระรามส่วนฝ่ายค้านนั้นเป็นทศกัณฐ์พลเอกประยุทธ์กล่าวทันควันครับว่าอย่าให้พระรามแผงศรบ่อยก่อนเดินขึ้นรถกลับเข้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อปฏิบัติภารกิจต่อครับ
ก็ถามสังคมดูแล้วกันสิสื่อว่าไงแรงป่ะล่ะ สังคมว่าไงประชาชนว่าไงมันใช่เวลาหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกัน อย่าให้พระรามแผงศรบ่อยนะกันแล้วกัน
ขณะที่ความเคลื่อนไหวในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรหลังผ่านไปกว่า 4 ชั่วโมงนะครับฝ่ายค้านยังคงสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นอภิปรายอย่างต่อเนื่องโดยและสำคัญในช่วงบ่ายมองไปที่การจับไมค์ของหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับที่ได้ลุกขึ้นอภิปรายอย่างดุดันโดยได้พูดถึงความล้มเหลวด้านการปฏิรูปด้านการเมืองนอกจากนี้ยังมีกรณีการทุจริตเลือกตั้งซ่อมตามพื้นที่ต่างๆนะครับพร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหาทุจริตดังกล่าวคือการยุบกกต.จังหวัดทิ้งครับ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยังกล่าวย้ำนะครับว่าพลเอกประยุทธ์ตอนนี้หมดสภาพแล้วนะครับจิตใจหวั่นไหวความรู้ไม่มีความดีไม่ปรากฏประเทศชาติถดถอยครับหนำซ้ำทำประชาชนยากจนทั้งนี้พลเอกประยุทธ์นะครับแม้จะมีอำนาจแต่พรรคพลังประชารัฐแตกไม่มีเสียงพอในสภาต้องหาซื้อเสียงฝ่ายค้านไปเป็นพวก พร้อมแฉนะครับว่ามีคนมาทาบทามนะครับให้ตนและพรรคเสรีรวมไทยไปเป็นพวกแต่ขอโทษผมให้ส้นเท้ากลับไปแทนก่อนจะมีสสฝากรัฐบาลลุกขึ้นประท้วงพร้อมขอให้ถอนคำพูดอีกทั้งยังเสนอให้เปิดเพลงถอยดีกว่าแทนเพลงอย่ายอมแพ้ครับ การอภิปรายยังคงดำเนินต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ช่วงเช้านั้นเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับมีลุกขึ้นประท้วงบ้างประปรายซึ่งหลังจากนี้นะครับลำดับที่มีการอภิปรายอยู่ณขณะนี้ก็เป็นสสพิษณุโลกพรรคก้าวไกลใน ปริพัฒน์สันติพาดานะครับที่พูดถึงเรื่องวิกฤตปัญหาโรคระบาดทั้งคนและสัตว์ครับซึ่งหลังจากนี้จะเป็นคิวของสสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ที่จะมีการขึ้นอภิปรายต่อครับ
ขอบคุณค่ะคุณพักนันและทั้งหมดนี้คือ Nation News Alert คุณผู้ชมยังสามารถเกาะติดสถานการณ์สำคัญทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ผ่านทาง Nation TV ช่อง 22 ค่ะ